สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อด้าม Green ครับ เราจะมาเอา CAT 320D ครับ ขึ้นหางใหม่ หรือบันไดตัวใหม่ ที่ทำเสร็จใหม่ๆครับ ขึ้นตัวเล็กไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าตัวใหญ่มันจะผ่านไหม อันนี้ช่างเพิ่มเขาก็บัญชาการ แต่ไม่ยากหรอก แป๊บเดียวครับ เอาลงแล้วครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่สลิงดึงตัวนี้ <laughs> อ้าว ต้องเร่งเครื่องอีก มันต้องใช้ความแรงนิดนึง ลงทีละข้างครับ มันมีสิทธิ์ขาดว่าสลิงเนี่ย
มีครับ
มีบ่ ต้องใช้สลิงตัวใหญ่ไหม
ตัวนี้แหละครับ
อ๋อ ตัวนี้บ่ เอาขนาดนี้แหละ
ยัง
เขาเรียกอะไรทำอะไร อ๋อ ขามันพับ <laughs> ต้องดูความเรียบร้อยครับ ก่อนจะเอารถขึ้น เรียบร้อยครับ รอบคอบ ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้ ส่วนแคทก็สตาร์ทเครื่องไว้แล้วครับ ตั้งแต่ส่งเจ้าตัวเล็กไป <laughs> เอาคันใหม่ออกไปครับวันนี้ ใหม่เอี่ยมอ่อง เหมือนซื้อมาใหม่เลยครับ ส่วนคุณปู่ก็เรียบร้อยแล้ว รอเปลี่ยนล้อนำก็ได้ออกงานกันแต่วันนี้ช่างไม่ว่างครับ ของใหม่ ออกงานวันแรกครับ เดี๋ยวเราจะทะลุตรงนี้ไปเลยครับ จะได้ไหมวันนี้เราจะไปดูความคืบหน้าของหัวหน้าจร๊ยทำงานอะไรที่ไหนทำคู่กับใคร วันนี้ไม่มีหกล้อครับทำงานเดี่ยว เอาแคทออกไป2ตัวเลยจอดนานแล้วครับ รู้สึกว่ามันจะโล่งๆครับ ออกมุมนี้เลยครับ กว้างอยู่ ตรงนี้น่าจะทุบทิ้งในอนาคต เพราะว่าเรามี บันไดแล้ว มีหางแล้ว โอ้ ใหม่เลยครับถ้าขัดบูมกับอาร์ม ด้วยเหมือนรถใหม่เลยแหละ เอ๊ะกระบอกน่าจะขัดใหม่นะ มันหมองแต่ตัวรถตัว body มัน ใหม่ อ่ะ ว่าจะประสบความสำเร็จไหม กับบันไดใหม่กับหางใหม่ ทำไมมันเล็กๆอย่างนี้ล่ะ เราน่าจะไม่ผิดหวังครับการขึ้น ไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่แป๊บเดียวครับ ถ้ามีหางแบบนี้ด้วย รู้สึกว่าจะขึ้นช้ากว่าไม่มีหางนะหัวหน้าจร๊ย ผ่านไหม กับหางตัวใหม่ ลั่นเลยครับ ถ้าไม่มีหางไปนี้ขึ้นเสร็จแล้วนะ <laughs> เหล็กมันจะบางไปนิดนึงหรือเปล่า เลย รู้สึกว่าจะช้ากว่าไม่มีหาง หรือว่ายังไม่ถนัดยังไม่ชิน ต้องระวังต้องค่อยๆครับ ว่ายังไงหัวหน้าจร๊ย มันไม่ถนัดใช่ไหม มันครึ่งหนึ่งกับแท็กเลยครับ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นนานที่สุดหัวหน้าจร๊ย เราก็โดนบันไดแล้วเหรอพี่ เออ มันรู้สึกว่าจะลำบากเลยเนาะช่างเนาะ เนี่ยน่าจะ ชูขึ้นบนก่อนแล้วก็ค่อยเอา บันไดขึ้นหรือว่า หางขึ้นแล้วก็เอา
โอ้ยาวกว่าครั้ง
ทำไมขึ้นยากแท้ มันยากบ่หรือว่ามือใหม่ อ๋อ <laughs> มือใหม่
มันไม่ใหม่หรอกครับ
มือไม่ใหม่แต่ว่าบันไดใหม่ ต้องมาดูว่าให้มัน slope กว่านี้
ร่ำขึ้นปุ๊บมันเงือบพอดี
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวช่างจะปรับปรุงให้ครับ เดี๋ยวบันไดขึ้นเลย หรือว่าหางขึ้น แล้วก็ค่อยวาง ปุ้งกีลงครับ โอ้ รุนแรงแท้เจ้า บุ้งกีก็จะ วางได้ไหม อาร์มก็จะอยู่ตรงกลางนี่พอดีครับ
ขาพ้นเนาะแต่ว่าขา
อ้าวอันนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละอีกอันหนึ่ง คือว่าต้องขึ้นไปแล้วก็ ต้องไปสองคนครับแบบนี้
ไปคนเดียวได้
ไปคน
ขึ้นลงประมาณ3 ทีครับ
ขึ้นคนเดียวก็ประมาณ3 ที เดี๋ยวเราไปดูตอนลง ตอนขึ้นโอเคแล้ว ตอนลงมันจะยากไหม กระดกขึ้นโอเคแล้วครับ ต้องเอาช่างไปด้วยนะทุกครั้ง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเราก็ ไปหน้างานเดี๋ยวมาวางบุ้งกียังไง รู้สึกว่ามันจะขัดขัด ได้ไหม เรียบร้อยวางไม่ได้ <laughs> วางบุ้งกีไม่ได้ เฮ้ยปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้แหละ นี่มันติดตรงเนี้ย บันไดนี้จะอยู่อีกนานหรือเปล่าไม่รู้ ทีนี้ก็มาลง <laughs> หลายรอบเหมือนกัน ทีนี้เอาบันไดลงเสร็จก็วางบุ้งกี ใช้เวลานานเหมือนกัน ปัญหานี่แหละคือ สร้างขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวช่างกำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอายังไง หลายขั้นตอนเหลือเกิน อ่ะ ต้องแบบนี้แหละ แล้วก็เอาบันไดขึ้น แล้วก็ปัญหาก็มีตรงนี้ ตรงขายันตัวหน้า เวลารถหนักก็ต้องเอาบุ้งกีกดลงครับ แล้วก็ เอาบันไดขึ้น อันนี้ก็ต้องเอาลงก่อนค่อยวางบุ้งกีได้ หลายจุดเหมือนกัน เนี่ยต้องมาเล็งดูครับ <laughs> มันน่าจะลำบากแล้วเห็นไหม คิดหนักแล้วครับช่าง กูจะทำยังไงต่อ <laughs> ใส่หัวแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวเอารถไปจอดให้ทำ อยู่บริษัทนี่แหละ นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ ว่ายกไปแล้วไปโดนอะไรไหม
บ่ติดห่างหลาย
ต้องแก้ไขอีกหลายจุดอยู่ เครื่องก็เร่ง เครื่องนี่ต้องเร่งตลอดบ่เวลาจะยกสูง โอ้ยพอดีโอเคได้อยู่ ก็คือ มันจะยากตอนเอาขึ้นเอาลงนี่แหละ
ได้บ่
ได้ ประสบความสำเร็จใช้ได้อยู่แต่ว่า มันไม่เป็นขั้นตอนเดียวเนาะ มันหลายขั้นตอน
จะได้เอาแนวมา พลิกหนีแล้วไว้จังน้อยนึง ได้พอได้เนี่ย จะได้พลิกหนีจังน้อยนึง
ไหน
มันอยู่ระยะเนี่ยมันจะได้พ้นพอดี
ตรงนี้ต้องแก้ไขตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนลงครับ
เมื่อย
เมื่อย <laughs> เมื่อยกว่าเดิมอีกนะ เหนื่อยกว่าเดิม นี่ไฟนี่ก็ต้องแปลงใหม่เพราะว่าเวลาเลี้ยว มองเห็นไหมนี่ มันน่าจะเห็นอยู่นะ เห็นอยู่ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวเอาทางนี้ขึ้นดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม เห็นอยู่ครับโอเค
หัวข้าวโพดเด้เนี่ย ฮะ มันออกหัวข้าวโพด
เจ้ย มันไม่ตรงเลยนี่ มันอยู่ที่บันไดเขาด้วยแหละ ขึ้นรถ อันนี้ออกมาเยอะเกินแท็ก มันเบี้ยว ไปเลยครับเดี๋ยวไปดูตอนลงกัน